ตัวแทนชาวนาจากอำเภอต่างๆในจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมตัวกันเพื่อรอรับเงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ที่กำลังเตรียมเบิกจ่ายให้กับชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินค่าข้าวจากโครงการรับจำนำข้าวรอบการผลิตปี 2556/2557 จำนวน 300 รายหลังจากที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับเงินจัดสรรจำนวน 170 ล้านบาทจากเงินงบกลาง 20,000 ล้านบาทมาจ่ายให้กับชาวนา โดยชาวนารายนี้เป็นหนึ่งในชาวนาที่กำลังจะได้รับเงินค่าข้าวยืนยันกับทีมข่าวว่ารู้สึกดีใจที่เห็นทุกภาคส่วนร่วมกันแสดงความมีน้ำใจต่อชาวนาขณะเดียวกันก็รู้สึกเห็นใจรัฐบาลที่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายและแรงกดดันจากกลุ่มต่างๆทำให้ชาวนาได้รับเงินล่าช้าไปบ้างแต่มั่นใจว่ารัฐบาลจะหาเงินมาจ่ายให้กับชาวนาได้อย่างแน่นอน
ให้มีการรับจำนำข้าวต่อไป ถ้าเกิดไม่มีการรับจำนำข้าว เราคิดว่า
ค่ะ
ประชาชนเนี่ยลำบาก เป็นหนี้เพิ่มอีกเยอะ
ถูกต้องค่ะแต่เงินตอนนี้ยังไม่หมดนะคะ
อยากให้รัฐบาลสู้แล้วก็
เพราะว่าเราต้องจัดสรรให้แต่ละสาขาอีกนะคะ
ทำการรับจำนำข้าวเนี่ยต่อไป
ตอนนี้คือเป็น ส่วนย่อยแล้วกันเนาะจำแนกออกมานะคะ
ชาวเกษตรกรทุกคนน่ะรอได้ ไม่ว่าจะเกิดผลกระทบอะไรแล้วก็แล้วแต่แต่ก็จะรอรัฐบาลได้
ค่ะเป็นตัวแทน ค่ะ
นอกจากเงินงบกลางที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับแล้วธกส.ยังได้จัดสรรเงินจากกองทุนช่วยเหลือชาวนาอีก 6 ล้านบาทจากวงเงินที่จัดสรรก้อนแรก 500 ล้านบาทซึ่งจะนำมาจ่ายให้กับชาวนาภายในจังหวัดที่นำใบประทวนมาขึ้นทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้จำนวน 12 ราย
ของอนุญาตนะตั้งแต่เปิดตัวมาวันที่ 3 มีนานะครับของธนาคารเปิดมาเนี่ย รวมแล้วเรามีประมาณ 30 ล้านนะครับขณะนี้ 30 ล้าน
แล้ววันนี้เองมีเคสที่มารับเงินจากกองทุนจริงๆด้วยกี่รายครับผม
วันนี้มีมารับเงินจากกองทุน 12 รายนะครับจาก 12 อำเภอนะฮะแล้วก็เป็นเงินประมาณ 6 ล้านบาทนะครับ
ทั้งนี้การจัดสรรเงินงบกลาง 20,000 ล้านบาทต้องเป็นชาวนาที่มีใบประทวนก่อนวันที่ 9 ธันวาคมซึ่งเป็นวันที่รัฐบาลประกาศยุบสภาขณะที่ชาวนาที่ถือใบประทวนหลังวันที่ 9 ธันวาคมยังมีสิทธิ์ในการรับเงินจำนำข้าวโดยจัดสรรจากกองทุนช่วยเหลือชาวนาที่ธกส.จะทยอยจ่ายให้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ธกส.ได้เริ่มทยอยจ่ายเงินจำนำข้าวให้กับชาวนาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปแล้วจำนวน 6,700 ราย วงเงิน 1,200 ล้านบาทโดยยังเหลือยอดคงค้างที่ต้องจ่ายอีก 1,600 ล้านบาทจากชาวนา 8,300 รายซึ่งยังต้องรอเงินที่รัฐบาลจะจัดหามารวมทั้งเงินระบายข้าวจากกระทรวงพาณิชย์ที่รัฐบาลได้เร่งดำเนินการอยู่ในขณะนี้ทีมข่าวเศรษฐกิจ NBT News Focus